เจฟ เบโซส บิล เกตส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก และอีลอน มัสก์ พวกเขาเหล่านี้คือ top ไฟว์ ของมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในโลกที่หลายคนคุ้นหูครับ จุดร่วมของพวกเขาทั้งหมดก็คือการเป็นนักธุรกิจสัญชาติอเมริกัน ชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกครับ ขณะที่นักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีของเมืองไทย พวกเขาเหล่านี้มีจุดร่วมเดียวกันก็คือการเป็นคนไทยเชื้อสายจีน หรือที่คนไทยเรียกพวกเขากันว่าเจ้าสัว คนจีนกลุ่มนี้ย้ายถิ่นฐานมาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จทางธุรกิจ จนกลายเป็นกลุ่มบุคคลที่ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทย จากเสื่อผืนหมอนใบสู่ยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ
กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรและ The Standard นำเสนอซีรีส์พอดแคสต์ fifty Years: The Making of the Modern Thai Economy ส่งต่อบทเรียนจากประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศไทย เพื่อเปิดทางไปสู่โอกาสแห่งอนาคต
คุณธนินทร์ เจียรวนนท์แห่ง ซี พี แซ่เจีย คุณชาตรี โสพลพนิษฐ์แห่งแบงก์กรุงเทพ แซ่ตั้ง คุณเจริญ สิริวัฒนภักดี แห่งไทยเบฟ แซ่โช ทั้งสามท่านมีเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว คุณบรรทูลล่ำซำ กสิกรไทย แซ่วู คุณวิกรมกรมดิษฐ์ แห่งอมตะนคร แซ่คู ทั้งสองท่านมีเชื้อสายจีนแคะขณะที่ตระกูลอยู่วิทยากลุ่มกระทิงแดง และตระกูลจิราธิวัฒน์กลุ่มเซ็นทรัล มีเชื้อสายจีนไหหลำ ตระกูลผู้ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจเหล่านี้มีบรรพบุรุษมาจากประเทศจีนทั้งสิ้นครับ คนจีนส่วนใหญ่ที่อพยพเดินทางเข้ามาไทยจะมาจากสามมณฑลในตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือ หนึ่ง กวงดง หรือกวางตุ้ง เป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยเยอะที่สุด สอง ฝูเจี้ยน หรือฮกเกี้ยน สาม ไหหนาน หรือไหหลำ ส่วนคำว่าจีนแต้จิ๋ว จีนแคะ และจีนไหหลำ แบ่งตามภาษาที่พวกเขาใช้สื่อสารกัน ซึ่งคนจีนที่อพยพเข้ามาในไทยในช่วงแรก ตั้งแต่สมัยอยุธยา จะรวมกลุ่มกันตามภาษาที่พวกเขาใช้ และมรดกอันเป็นหลักฐานการรวมกลุ่มก็คือศาลเจ้าครับ ความสำคัญของศาลเจ้าไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความศรัทธาเทพเจ้าที่กลุ่มตนเคารพเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญให้คนจีนที่อพยพเข้ามารู้ว่าต้องมารวมตัวกันในพื้นที่ใด เราสามารถแบ่งช่วงเวลาในการเดินทางมายังประเทศไทยแบบง่ายๆได้สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มจีนเก่า และกลุ่มที่สองคือกลุ่มจีนใหม่ กลุ่มจีนเก่าเริ่มนับตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาจนถึงช่วงรัชกาลที่ห้า สาเหตุของการอพยพมาจากความยากจน ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และสงครามที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่สู้ดีอยู่แล้ว ยิ่งต้องเผชิญความยากลำบากมากขึ้น ชาวจีนหลายคน โดยเฉพาะผู้ชายที่เป็นเสาหลักของครอบครัว จึงตัดสินใจละทิ้งแผ่นดินเกิดไปแสวงโชคในประเทศอื่นแทน และแน่นอนครับว่าประเทศไทยหรือสยามในขณะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญของชาวจีน คนจีนส่วนใหญ่เข้ามาในไทยในยุคนั้นยังเข้ามาแบบชั่วคราวเพื่อทำการค้าเป็นหลัก แล้วจึงหอบหิ้วเงินส่งกลับบ้าน ไม่ได้มีเป้าหมายตั้งถิ่นฐานเป็นการถาวร แต่จุดกำเนิดของเจ้าสัวก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ยุคนี้แล้วครับ โดยตระกูลเจ้าสัวจำนวนหนึ่งรุ่งเรืองขึ้นจากการอุปถัมภ์โดยพระราชวงศ์ พวกเขาเริ่มจากการเป็นพ่อค้าและช่วยกษัตริย์หรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ค้าขาย หลายคนได้รับสัมปทานเก็บภาษีมูลค่าสูง เช่น ภาษีรังนก ภาษีสุรา ภาษีบ่อนการพนัน เช่น ต้นตระกูลกัลยาณมิตร มีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าพระยา ดูแลการจดทะเบียนเกณฑ์แรงงาน ต้นตระกูลโชติกะภุกนะ คุมเรือกษัตริย์ไปค้าขายกับจีน ต่อมาได้ตำแหน่งโชดึก ต้นตระกูลไกรฤกษ์อพยพมาค้าขายตั้งแต่สมัยอยุธยา และมาดูแลการค้าขายให้กับกษัตริย์ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต้นตระกูลโชติกะเสถียร พ่อค้าเรือสำเภาให้กับกษัตริย์ ผู้ช่วยก่อตั้งกระทรวงพระคลังสมัยรัชกาลที่ห้า ส่วนกลุ่มจีนใหม่คือกลุ่มที่อพยพเข้ามาในช่วงตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงช่วงยุคเหมาเจ๋อตุงปฏิวัติวัฒนธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หลายคนเคยอาจได้ยินคำว่า Red Guards หรือกองทัพพิทักษ์แดง ก็คือกองกำลังเยาวชนที่สร้างขึ้นเพื่อกำจัดระบอบเก่า สี่เก่าครับ ได้แก่ อุดมคติ จารีต วัฒนธรรม และสันดาน แต่ในทางปฏิบัติมันคือกองกำลังที่ถูกปลุกระดมให้ปราบปรามกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้าม การปฏิวัติวัฒนธรรมเริ่มขึ้นเพียงครึ่งปี มีผู้ถูกขับไล่จากเมืองไปอยู่ชนบทเกือบ สี่แสน คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปัญญาชนคนรุ่นเยาว์ ทำให้พวกเขาแทบหมดอนาคต มีคนถูกทำร้ายและตายถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน ถูกค้นบ้านยึดทรัพย์ สามหมื่นสามพัน ครัวเรือน การปฏิวัติวัฒนธรรมเกิดขึ้นกว่า สิบ ปี สิ้นสุดลงเมื่อประธานเหมาเสียชีวิต มีการคาดการณ์กันครับว่าจำนวนผู้เสียชีวิตตั้งแต่ สี่แสน คนไปจนถึง สิบ ล้านคน การปฏิวัติวัฒนธรรมยุคเหมาเจ๋อตุง ถือเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนทัศนคติคนจีน จากเดิมที่อยากแค่เข้ามาทำมาหากินในไทยชั่วคราว กลายมาเป็นเปลี่ยนใจ อยากจะเข้ามาตั้งรกรากในไทยถาวร และกลุ่มจีนใหม่นี้เองครับ มีหลายตระกูล ก้าวขึ้นมาเป็นตระกูลเจ้าสัวชื่อดัง ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นเอง
เอ่อเริ่มต้นเนี่ยนะฮะคุณพ่อคือคุณเตียง ท่านได้มาเมืองไทยก่อนหน้านี้แล้ว ท่านเข้ามาดูว่าพอจะอยู่ได้ไหมเป็นอย่างไรประเทศไทย ก็คล้ายๆกับคนจีนในรุ่นนั้นนะฮะร้อยกว่าปีก่อน คุณพ่อก็เข้ามาไม่แน่ใจว่าครั้งที่สองถึงครั้งที่สามก็เลย ย้ายเข้ามาอยู่ประเทศไทย คือท่านเข้ามาดูก่อนแล้วล่ะท่านก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันดีหลายอย่างเหมาะสมกับที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ใหม่ เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นคล้ายๆกับ คนจีนที่มาเมืองไทยหรือไปประเทศอื่น คือคนจีนเนี่ยก็ ช่วงนั้นระบบการเมืองที่มีการค่อนข้างจะไม่ค่อยยุติธรรม มีการ กดขี่ ข่มเหง มีความไม่ยุติธรรมหลายๆเรื่อง ดังนั้นเนี่ยคนจีนที่พอจะมีทางเลือก โดยเฉพาะคุณพ่อซึ่งอยู่ใกล้ประเทศไทยมากเกาะไหหลำนี่อยู่ใกล้ประเทศไทยกว่าฮ่องกงอีก คุณพ่อก็เลยมาง่ายไปง่าย ก็มีความรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นประเทศที่เห็นและน่าอยู่ เพราะไม่ไม่แบ่งชนชั้นมากไม่ไม่ไม่มีการข่มเหงเป็นประเทศที่คนที่มีศีลธรรมมากๆเพราะมีการมีวัดวาอารามที่เป็นที่พึ่ง นอกจากนั้นแล้วก็มีความร่มเย็น และเห็นว่ามีการปกครองแบบพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนั้นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เข้ามา ก็เข้ามารับจ้างทำงานนะครับ ไม่นานคุณพ่อเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนมุและอยากจะ ก้าวหน้ามากๆท่านก็เลยเปิดกิจการร้านร้านชำที่ฝั่งธนบุรี นะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่แถว คลองบางขุนเทียนนะครับ
มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพการอพยพเข้ามาในไทยของคนจีน และกำเนิดเจ้าสัวยุคเก่าที่พึ่งพาราชสำนักและขุนนางระดับสูง แต่อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ต้นตระกูลคนจีนทั้งเก่าและใหม่ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าสัวที่เราเห็นกันในยุคปัจจุบัน จุดเปลี่ยนสำคัญแรกครับ คือช่วงหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ธุรกิจของชาวตะวันตก โดยเฉพาะชาวยุโรปต้องปิดกิจการ อันเป็นผลมาจากความเสียหายทางเศรษฐกิจ หลังสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศบ้านเกิด ในช่วงเวลานั้นเอง คนไทยไม่ได้มีพื้นฐานหรือเชี่ยวชาญการค้ามาตั้งแต่อดีต กลุ่มคนจีนจึงมีโอกาสทางธุรกิจมากมายในไทย
สภาพสังคมไทยณวันนั้นเนี่ย คนจีนอพยพเนี่ยก็มีทัศนคติกับคนไทยดีนะครับในก็บวกมากๆเลยว่าอยู่ได้แน่นอนดังนั้นคนจีนเวลามา ก็รุ่นนั้นนะรุ่นนั้นที่ผมได้ทราบก็คือจะเป็นจะประสบความสำเร็จด้วยการเพราะคนจีนขยันมากวันนั้นนะฮะก็คือทำงานวันเวลาก็ยาวกว่า คนที่สบายแล้วอยู่เมืองไทยก็สบายพวกนั้นก็เป็นพวกบุกเบิก เข้ามาก็ทำงานทุกอย่างไม่เลือกงานทำงานเก่งโดยเฉพาะงานที่คนที่อยู่แล้วโดยเฉพาะคนไทยรุ่นเก่าๆก็ไม่ชอบก็คือพวกงานบริการต่างๆจะเสิร์ฟอาหารดูแลลูกค้า งานพวกนี้นี่คนจีนเอาไปหมดเลย วัฒนธรรม ต่างๆไม่ต่างกันมากระหว่างคนจีนกับคนไทย วิธีปฏิบัติต่างๆไม่ไม่ต่างกันมาก ดังนั้นคนจีนก็สามารถเบลน เข้ามาในมาอยู่ในประเทศไทยอย่างสบายเลยนะครับ
อีกจุดเปลี่ยนสำคัญและน่าจะสำคัญที่สุดครับ คือการที่ระบบเศรษฐกิจประเทศไทยขยายตัวจากการเข้ามาอุปถัมภ์โดยสหรัฐอเมริกาหลังรัฐประหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยเป้าหมายของสหรัฐในทางเศรษฐกิจคือการส่งเสริมระบบตลาดเสรี หวังกันไม่ให้ไทยนั้นกลายเป็นคอมมิวนิสต์ การต่อต้านคอมมิวนิสต์ของรัฐบาลไทยนี้เองครับที่ทำให้คนจีนที่อยู่ในไทยอยู่ในข่ายต้องสงสัยจากรัฐบาล ในช่วงนี้นโยบายและมาตรการต่างๆเพื่อกีดกันคนจีนจึงถูกผลิตออกมา นโยบายสำคัญครับคือการวางข้อจำกัดการประกอบธุรกิจสำหรับบุคคลที่ไม่ถือสัญชาติไทย นโยบายเหล่านี้เองครับที่ทำให้คนจีนในไทยเลือกที่จะเปลี่ยนตนเองให้กลายเป็น สัญชาติไทย เพื่อรักษาสถานะในการทำธุรกิจที่กำลังเติบโตได้ดีจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาอุปถัมภ์ การพัฒนาระบบเศรษฐกิจของไทยในยุคนี้ กลุ่มนักธุรกิจชาวจีนที่ตั้งตัวได้แล้วได้รับประโยชน์สูงสุด เนื่องจาก นักธุรกิจสหรัฐยังไม่ได้สนใจเมืองไทยเพราะทั้งไกลและทั้งเสี่ยง จะมีธุรกิจสินค้าบริโภคบ้างก็เช่นโคคาโคล่าแต่ก็ถือว่าไม่มากครับส่วนใหญ่นักธุรกิจอเมริกันมุ่งไปที่เหมืองแร่ และน้ำมัน สรุปคือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและช่วงสงครามเย็นที่อเมริกาเข้ามาอุปถัมภ์ไทยคือสองช่วงเวลาทองครับที่คนจีนในไทยนั้นปรับตัวรับกับโอกาสได้ดีที่สุด ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนักธุรกิจชาวจีนหลายกลุ่มไม่คบค้ากับญี่ปุ่นเพราะไม่พอใจที่ญี่ปุ่นบุกจีน แต่ก็มีบางกลุ่มที่ทำการค้าขายกับญี่ปุ่นเพราะได้กำไรดี ตระกูลพรประภาค้าเหล็กให้ญี่ปุ่นช่วงสงครามทำให้สะสมทุนได้และต่อยอดไปสู่กิจการประกอบรถยนต์นิสสัน กลุ่มสหวิริยาค้าขายเหล็กกับญี่ปุ่นช่วงสงครามจนกลายเป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ที่สุดของไทย ส่วนช่วงสงครามเย็นที่อเมริกาเข้ามาอุปถัมภ์ไทยถือเป็นจุดกำเนิดของชาวจีนสู่ยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจในประเทศไทยครับ เพราะพวกเขาขยันและปรับตัวรับกับโอกาสได้เก่งมาก การปรับตัวของคนจีนอาจแบ่งได้สามข้อสำคัญครับ ข้อที่หนึ่งปรับการบริหารให้ทันสมัยจากการใช้คนในตระกูลบริหารกิจการต่างๆเปลี่ยนเป็นมาใช้มืออาชีพตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับก็คือธนาคารกรุงเทพของตระกูลชินโสพลพนิชมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรแล้วก็ดึงคุณบุญชูโรจนเสถียรเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาองค์กรครับ ข้อที่สองครับเขามีการปรับตัวสร้างเครือข่ายทางธุรกิจครับ คนจีนจากที่เคยอพยพมารวมตัวกันตามภาษาที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋ว ไหหลำหรือว่าแคะครับพวกเขาได้มีการปรับตัวทำธุรกิจร่วมกัน ไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีการรวมกลุ่มกันระหว่างกลุ่มนายทุนต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือกันเองนะครับในกลุ่มชาวจีนด้วยกัน การที่คุณธนินมีมีเพื่อนฝูงหรือว่าคุณพ่อคุณธนินมีเพื่อนฝูงไม่ว่าจะวังหลีหรือว่าตระกูลอื่นที่อพยพมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยมันมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจได้ได้ดีขึ้นไหมครับเกี่ยวด้วยไหมครับ
คือไม่ได้ ต้องให้เขา ช่วยอุ้มเลยไม่มีทางเพื่อแนะนำแต่เราสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยคือช่วยชี้แนะ ช่วยนำทางทีแรก แล้วเขาไม่มีเวลาหรอกเขาเขาก็ไม่ได้เข้าใจเราทำอะไร
อืม
เพราะนั่นอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะตอนนั้น เพียงแต่เราเออให้เราขึ้นฝั่ง ได้ เขาช่วยพอหลังจากขึ้นฝั่งแล้วอ่ะ คุณจะไปถึงขั้นไหนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไร แล้วเขาก็ไม่มีเวลาแต่เขาช่วยช่วยให้เราขึ้นฝั่งได้ไม่ถูก ไม่จมน้ำตายอย่างเงี้ย เขาจะไม่มาถึงมีที่อยู่มีอะไรแนะนำให้เราแค่นี้ก็โอ้บุญหนักหนา แล้วนอกจากนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่เราแล้ว
อืม
เราขยันหรือเปล่าเราอดทนหรือเปล่า เราหมั่นเพียรหรือเปล่าเราใช้ความพยายามหรือเปล่า
อืม
เราจิตใจเรากว้างหรือเปล่า เรารู้จักให้หรือเปล่า
ส่วนการปรับตัวที่สร้างความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับคือข้อสามนี่ครับการปรับตัวเข้าหาอำนาจทางการเมืองคนจีนจำเป็นที่จะต้องได้รับการคุ้มครองทางการเมืองครับจากการถูกยัดเยียดข้อหาการเป็นคอมมิวนิสต์ พวกเขาครับจึงต้องเข้าหาผู้มีอำนาจทางการเมืองซึ่งในยุคนั้นก็คือทหาร ตัวอย่างชัดเจนคือการเชื้อเชิญให้เหล่านายพลผู้มีอำนาจทางการเมืองเข้ามานั่งเก้าอี้บอร์ดบริหารในองค์กร แม้จะไม่ได้มีปูมหลังหรือประสบการณ์ด้านธุรกิจมาก่อนเลยก็ตาม ความสัมพันธ์แบบนี้ถูกเรียกว่า ทุนนิยมแบบพวกพ้อง หรือความสัมพันธ์ในระบบอุปถัมภ์ แต่อีกนัยหนึ่งต้องยอมรับว่าตระกูลจีนที่รวยพุ่งขึ้นมาได้ในช่วงนี้ ส่วนมากเป็นชาวจีนที่อพยพหนีวิกฤตการเมืองจีนมาในแบบที่เรียกว่าเสื่อผืนหมอนใบ ร่ำรวยได้เพราะมุ่งมั่นสร้างครอบครัวและธุรกิจเพื่อวางรากฐานอนาคตของตัวเองในประเทศไทย รุ่งเรืองเพราะทำงานหนักใช้วิธีเก็บออมเพื่อเอาไปลงทุนในธุรกิจต่อ ทั้งยังให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกหลาน พัฒนาเครือข่ายทั้งทางธุรกิจ และทางการเมือง
คือคนจีนรุ่นนั้น เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นที่ ขยันบุกเบิกบุกเบิกมากและคิดอะไรที่ ที่ อยาก พูดง่ายๆนิสัยอยากเป็นเจ้าของกิจการ อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาคิดกันเรื่อยเริ่มเริ่มแรกเลยนะครับเป็น เป็น entrepreneur มากคนจีนในรุ่นนั้นเนี่ยก็ คุณพ่อก็อยากเป็น entrepreneur เป็นเจ้าของกิจการไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้วอะไรนะเท่าที่ผมทราบคือคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าขยันเนี่ยไปได้แน่นอนคุณพ่อสอนอันนี้ก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งที่ ทำให้ตระกูลจิราธิวัฒน์เนี่ย อยู่รอดทุกวันนี้
อย่างนี้เราต้องไปดูประวัติจีนแล้ว ประวัติจีนมันยาวยาวนานนะประวัติไทยไม่นานนะ ไปดูหนึ่งเป็นหลาย ห้าพันกว่าปีนะประวัติจีนเนี่ยมันเจอทุกวิทุกอย่าง แล้วก็สะสม อดตายก็มีเมืองไทยมีไหมล่ะมีอดตายไหม
อืม
อุดมสมบูรณ์ไม่มีแล้วไม่มีหนาวตายก็ไม่มี อดตายก็ไม่มีคือเมืองไทยเราไม่เคยเจอ
อือ
เหตุการณ์ร้ายแรงอย่างนี้เมืองจีนก็ประวัติศาสตร์ก็ยาว นะ แล้วทำให้คนจีนเนี่ย ต้องขยัน นะต้องดิ้นรน นะครับไม่ใช่คนไทยไม่เก่งนะ
ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยเติบโตเร็วที่สุด และจากนั้นก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง นักธุรกิจไทยผ่านการปรับตัวพัฒนาธุรกิจของตนเอง และสามารถเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังขยายตัว กลุ่มเซ็นทรัลคือตัวอย่างของความสำเร็จในการบริหารธุรกิจที่สามารถเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของประเทศได้ และเมื่อประเทศไทยมาถึงจุดวิกฤตทางเศรษฐกิจ พวกเขาก็มีทุน และมีความรู้มากพอที่จะประคับประคองสถานการณ์ให้รอดพ้นวิกฤตมาได้
เราโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของประเทศ ในช่วง หนึ่งเก้าแปด หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ไปเรื่อยๆถึง สองพัน สองพันสิบ เราไปสะดุดอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ช่วง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือและช่วงหลังจากนั้นนิดนึงก็คือที่มีการเปลี่ยน ค่าเงินเนี่ย มันก็สะเทือนไม่มากนะเพราะเราไม่ได้มี exposure ของดอลลาร์มากขนาดนั้น นะครับแต่มันสะเทือนเพราะ เศรษฐกิจ ที่มันสะดุด ผมต้องบอกว่าประเทศไทยอะดีเพราะว่า ไอ้ จี ดี พี เราเนี่ยบวกมายาวมากเลยอะนะแม้กระทั่งตอนช่วง recession หนึ่งถึงเก้าห้าแปด เราก็ไม่ได้ลงอะไรเท่าไหร่ เพราะที่ผมจำความได้นี่ ไม่บวกน้อยก็บวกมาก นะฮะ ช่วงเป็นสิบ สิบปีถึงหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย ไอ้ global recession เนี่ยมีบ้างแต่ไม่ได้สะเทือนเรามากเพราะประเทศเล็กและกำลังโต ดังนั้นไม่ได้ไม่สะเทือนจำได้ว่ามันสะเทือนอยู่ครั้งเดียวนี้แล้วก็ไม่สะเทือนเซ็นทรัล ที่มาสะเทือนเซ็นทรัลก็คือหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมัน คน expect สูงมาก ทั้งขยายงานขยายธุรกิจ ตลาดหลักทรัพย์อะไรมัน กลายเป็นเลอะเลยนะครับคนใช้เงินมากขยายธุรกิจ ตอนนั้นสถาบันการเงินก็ให้กู้เยอะ แล้ว ดอกเบี้ยก็สูงขึ้นทุกวัน แล้วก็มี finance เข้ามาเล่น ให้ดอกเบี้ยเงินฝากเยอะๆแล้วเอาเงินไปใช้มันก็เลยพอเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็ อันนั้นสะเทือนจริง กลุ่มเซ็นทรัลสะเทือนจริง แต่เพราะเรามี exposure สูงมากเราไม่คิดว่าจะมีดังนั้น และเท่าที่ทราบก็คือเราก็ต้อง ขายกิจการไปเพื่อ make sure ว่า เราอยู่ได้ครอบครัวก็เลยตัดสินใจขาย Big C ออกไป ครับอันนั้นก็คือเหตุการณ์ที่ต้มยำกุ้งนะครับ ซึ่งก็ ดีครับ เพราะว่าสอนให้เรารู้หลายๆอย่าง ให้ระวังในการใช้เงิน ให้ระวังในการกู้เงิน มีระเบียบ มีกฎเกณฑ์ที่ดี นะฮะ ปฏิบัติที่ดีขึ้น ในการกู้เงิน
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าเจ้าสัวเป็นเรื่องของระบบอุปถัมภ์ที่นำมาสู่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นปัญหาอยู่ในทุกวันนี้ แต่จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์เราจะเห็นได้ว่าเจ้าสัวไม่ใช่ต้นเหตุทั้งหมดของปัญหา พวกเขาเป็นเพียงผลผลิตมาจากระบบการเมืองที่ไม่ปกติของไทย พวกเขาคือกลุ่มคนที่ผ่านบริบทของชีวิตที่ยากลำบาก ฝ่าฟันเอาตัวรอดและมองหาโอกาสในโครงสร้างสังคมการเมืองไทยเหมือนมนุษย์ทั่วไป ดังนั้นการจะกล่าวโทษหรือโยนปัญหาความบิดเบี้ยวและความเหลื่อมล้ำให้กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพียงลำพัง ก็คงจะไม่ยุติธรรมนัก การเข้าใจประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาจเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เราได้เข้าใจว่า เรา มาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร
ทำไมความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งจึงสูงมาก สั้นๆ เราไม่มีภาษีที่ดิน ภาษีทรัพย์สินที่มีประสิทธิภาพ บริษัทอสังหาริมทรัพย์และผู้มีทรัพย์สินมาก เป็นกลุ่มที่มีพลังในการล็อบบี้รัฐบาล ให้เอื้อประโยชน์ต่อพวกเขา ด้านการลดหย่อนภาษี และการให้อุดหนุน เงินอุดหนุนพวกกลุ่มที่ และการให้การอุดหนุนพวกเขาที่มีอิทธิพลสูงยิ่ง ในเมืองไทยผาสุคิดว่าความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งนี้แก้ยาก แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของ ความไม่เท่าเทียมทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้น มันยังโยงกับความไม่เท่าเทียม ในเรื่องของการเมือง และการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจด้วย เราจะยังเป็นประเทศเหลื่อมล้ำอีกนาน นอกเสียจากว่าสามารถสถาปนาระบอบรัฐสภาประชาธิปไตยให้มั่นคงอย่าง กระจายอำนาจ ลดการผูกขาด และชักจูงให้ทหารออกจากการเมือง เราจึงจะมี การลดความเหลื่อมล้ำ
ตราบใดที่เรายังไม่มีความเท่าเทียมกันทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ปัญหาความเหลื่อมล้ำก็จะอยู่คู่กับสังคมเราไปแบบนี้เสมอนะครับ แม้จุดเริ่มต้นของปัญหาอาจจะเด่นชัดในช่วงที่รัฐบาลทหารพยายามมีความสัมพันธ์แล้วก็ต่างตอบแทนกันในกลุ่มนักธุรกิจ แต่ปัญหาความเหลื่อมล้ำยังไม่ส่งผลชัดเจนในช่วงนั้นครับ เพราะเศรษฐกิจไทยยังสามารถที่จะขยายตัวได้ดีนั่นเอง ผู้คนส่วนมากยังมีโอกาสได้เติบโต คนชั้นบนกอบโกยได้มาก คนชั้นล่างอาจจะเก็บเกี่ยวได้น้อย แต่หลายคนก็ยังมีคำว่าโอกาสให้เติบโต ขณะที่ปัจจุบันครับเศรษฐกิจไทยเติบโตช้าลงเรื่อยๆเมื่อเค้กก้อนเล็กลงไม่เหลือถึงท้องของคนชั้นล่างปัญหาความเหลื่อมล้ำจึงยิ่งเด่นชัดและกลายเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถเพิกเฉยมันได้อีกต่อไป การปฏิรูประบบการเมืองให้มีเสถียรภาพที่จะเปิดพื้นที่และโอกาสให้คนทุกชนชั้นนั้นมีส่วนร่วมต่อรองรวมทั้งกำหนดนโยบาย การกระจายอำนาจลดการผูกขาดจากส่วนกลางรวมถึงการปฏิรูประบบภาษีให้มีประสิทธิภาพดูจะเป็นโจทย์เร่งด่วนที่ต้องรีบทำ ก่อนที่ทุกอย่าง จะสายเกินไป
fifty Years: The Making of the Modern Thai Economy.